สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เรายังมองว่าน่าจะยังแกว่ง sideway อิงทางขึ้นอยู่นะคะ คือแนวโน้มหลักเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป แต่เมื่อวานนี้ขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ แรงกว่าที่เราคาดไปสักนิดนึงนะคะ บวกไปตั้ง 2% กว่านะคะ ก็คิดว่าการที่ตัว SET Index เนี่ยเบรกตัวแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,455 จุดขึ้นมาเนี่ยแนวโน้มค่อนข้าง confirm ว่าเป็นทางขึ้นนะคะ โอกาสขึ้นไปทดสอบ 1,500 จุดมีนะคะ แต่ว่าในแง่ของแรงขายทำกำไรในระหว่างทางน่าจะมีให้เห็นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อย่างที่บอกนะคะว่าขึ้นแรงไปสักนิดนึงประมาณสัก 2% นะคะ ก็เราจะติดวันหยุดยาวด้วยนะคะ 4 วันทำการนะคะ วันนี้วันทำการสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในระหว่างทางอาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรสลับได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามองกรอบ 1465 1495 นะคะ ก็น่าจะผันผวนอิงทางขึ้นอยู่นะคะ ประเด็นที่เป็นแรงผลักดันแรงหนุนหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของวัคซีนนะคะ ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ มีการฉีดตัววัคซีนนะคะครั้งแรกที่อังกฤษแล้วนะคะสำหรับกลุ่มแรกที่ฉีดตัววัคซีนไปนะคะอันนี้ก็คงต้องรอจับตาความคืบหน้าของผลนะคะส่วน FDA ของสหรัฐเนี่ยแน่นอนที่สุดอย่างที่คาดการณ์กันนะคะว่าก็จะเตรียมในการไฟเขียวอนุมัติฉุกเฉินในเรื่องของวัคซีนของไฟเซอร์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คงจะเริ่มต้น จะมีการฉีดนะคะไฟเซอร์เองก็มีความมั่นใจค่อนข้างมากนะคะว่า FDA ของสหรัฐเนี่ยน่าจะอนุมัติการฉีดวัคซีนเขาในเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าเขาสามารถเข้าไปตอบคำถามได้ข้อสงสัยของทาง FDA เนี่ย ได้นะคะทุกข้อนะคะตรงนั้นก็เลยมองว่าน่าจะยังคงเป็นปัจจัยบวกต่อ sentiment ทางด้านการลงทุนนะคะแน่นอนที่สุดในรอบนี้การปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดเนี่ยนำโดยเรื่องของ Fund Flow นะคะของต่างชาติที่เข้ามานะคะเมื่อวานนี้ก็ซื้อสุทธิในบ้านเราต่อเนื่องค่อนข้างจะเยอะนะคะ 6,000 กว่าล้านทีเดียวนะคะก็ ถือว่า sentiment ยังอิงทางบวกแต่ว่าปัจจัยในเชิงลบหรือว่า negative ที่จะต้องติดตามนะคะก็ประเด็นเรื่องของ Brexit เนี่ยอาจจะต้องหันกลับมาดูสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องของการพูดคุยเจรจาระหว่าง EU กับ UK เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยมากนักนะคะก็มีการเปรยกันในเรื่องของความเป็นไปได้ในการ ออก Brexit แบบ no deal ไปก่อนนะคะในวันที่ 1 มกราคมแล้วหลังจากนั้นค่อยทำเรื่องกลับมาเจรจากันต่อนะคะซึ่งผู้นำอังกฤษเนี่ยก็ถือว่ามีการให้ข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะคะค่อนข้างจะมีการกลับลำไปมานะคะก่อนหน้านี้มีการขู่ว่าจะออกแบบ ไร้ข้อตกลงนะคะคือ no deal ได้นะคะแต่หลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาบอกว่าตัวเขาเองก็พร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทาง EU นะคะได้ในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ เรื่องของเคสการ no deal ของ Brexit เนี่ยก็ยังคงอยู่ใน อยู่ในประเด็นที่จะต้องจับตาดูต่อไปนะคะ ก็โดยรวมแล้วถือว่า ภาพโดยรวมของตลาดใน emerging market เนี่ยค่อนข้างที่จะในภูมิภาคนี้ค่อนข้างที่จะมีความได้เปรียบกว่าในช่วงนี้ในแง่ของ fund flow ที่ไหลเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองให้อิงทางบวกหุ้นเด่นประจำวัน2ตัวของเราก็เลยแนะนำตัว BDMS เข้ามานะคะเป็นตัวหนึ่งที่มองว่าน่าจะเป็นหุ้นใหญ่ที่น่าจะได้ประโยชน์จากในแง่ของ Fund Flow หลังจากที่หุ้นใหญ่หลายๆตัวในหลาย sector นะคะที่ขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารนะคะกลุ่มพลังงานนะคะปิโตรเคมีนะคะก็ขึ้นไปเยอะๆก็มีการเวียนไล่ ในหลายๆ sector ที่เป็น sector ใหญ่นะคะก็ sector รองลงมาแล้วก็เป็นตัวใหญ่ใน sector ก็น่าจะเป็น target ถัดๆไปนะคะเราก็มอง BDMS เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะคะเราก็เห็นนะคะมีแรงซื้อเข้ามาใน NVDR นะคะอย่างเมื่อวานก็ยังมองเห็นมีแรงซื้อกว่าประมาณ797ล้านบาทที่เข้ามาในสัปดาห์ก่อนนะคะก็มองในแง่ของพื้นฐานเองผลประกอบการนะคะก็ถือว่ายังมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะคะในไตรมาสที่4ของปีนี้เนี่ยเรายังคาดการณ์การฟื้นที่ดีต่อเนื่องในเชิง Q on Q นะคะตามจำนวนผู้เข้าใช้บริการที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเป็นหุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะก็คือตัว GPSC นะคะตอนนี้มองในเชิงพื้นฐานเรื่องของกำไรในไตรมาส 4 น่าจะดีต่อเนื่องนะคะจากการกลับมาเดินการผลิตเต็มที่นะคะในโรง Glow Energy 5 นะคะที่ปิดซ่อมบำรุงฉุกเฉินไปนะคะแล้วก็ตัว Margin เนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องตามราคาก๊าซที่ลดลงด้วยนะคะตัวนี้เราก็ยังคงเป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าที่เราชอบนะคะหยิบยกขึ้นมาแนะนำนะคะก็ฝากไว้2ตัวสำหรับ BDMS กับ GPSC นะคะในวันนี้นะคะส่วนพอร์ตเนี่ยเมื่อวานเรา take profit ตัว SCC ปูนใหญ่ไปที่ 5.94% นะคะตอนนี้เราถือ B-Grim แล้วก็ตัว CBG อยู่นะคะ Technical Pick นะคะ3ตัววันนี้นะคะก็จะได้แก่ตัว JWD นะคะ MTC แล้วก็ TPIPP ค่ะ
พื้นฐานนะครับเริ่มที่ MTC นะครับ ธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับมีการแข่งขันสูงมากนะครับและมีการร่วมทำธุรกิจระหว่างสวัสดิ์และธนาคารออมสินเข้ามาทำให้การแข่งขันรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ทาง MTC นะครับมองว่าตลาดนั้นเติบโตได้มากนะครับความต้องการสินเชื่อยังมีอยู่มากนะครับทำให้ยังคงเป้าการเติบโตไว้ที่ 20-25% เหมือนเดิม MTC ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่คิดกับลูกค้าลงนะครับเพื่อแข่งขันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางผู้บริหารมองว่าผลตอบแทนสินเชื่อที่เสียไป ถูกชดเชยด้วยความต้องการสินเชื่อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และไม่กระทบกับผลประกอบการนอกจากนี้ทาง MTC นะครับจะพยายามเพิ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับเพื่อหารายได้เพิ่มเติม ในไตรมาส 4 นะครับปกติจะเป็นไฮซีซั่นของการปล่อยสินเชื่อทำให้ทางฝ่ายคาดว่าผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับน่าจะทำนิวไฮต่อเนื่องได้ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 63 นะครับไปที่ 4,900 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 16.2% year on year และเพิ่มขึ้นอีก 15.2% year on year ในปี 64 นะครับเป็น 5,700 ล้านบาทนะครับยังคงราคาพื้นฐานไว้ที่ 60 บาทแล้วก็ยังแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ MTC
ศุภาลัยนะครับลองมาดูตัวนี้อีกสักตัวไหมครับเมื่อวาน 2-3 วันนี้เห็น AP ขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น ตัวนำในกลุ่มหุ้น property นะครับก็น่าจะตามกลับไปได้นะครับดูจากทรงตลาดก็น่าจะเข็นไปได้ช่วงนี้ ถ้าดูเรื่องราว fundamental ของเขานะครับดูยอดจองปีนี้9 เดือนทำได้ 20,000 ล้านเทียบกับ 26,000 เป้า เพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณ 5,000 กว่าๆถามว่าจะมาจากไหนนะครับคิดว่ามาจากแนวราบนะครับดูจาก3ไตรมาสที่ผ่านมาก็ทำได้ 4,000 ที่เหลืออีก 2,000 ผมว่าก็น่าจะเข็นขายคอนโดได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะอาจจะได้เป้าและหลุดเป้านิดหน่อยนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยก็คิดว่าทรงน่าจะดีกว่านี้นะครับอย่างน้อยแนวราบที่เขาขายดีๆนะครับปีหน้าเขาน่าจะช่วยเขาได้ระดับหนึ่งนะครับปีหน้าก็น่าจะกลับมาเติบโตได้นะครับในส่วนแนวราบกำไรนะครับปีนี้อาจจะลดลงนะครับเพราะว่ายอดโอนคอนโดปีนี้ขาดช่วงนะครับการพัฒนาคอนโดที่จะมาโอนปีนี้น้อยนะครับแต่จะไปปีหน้าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะมีของไปรอโอนปีหน้าค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูฐานรายได้ปีหน้าเนี่ยจะโตจากปีนี้มากนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่กำไรจะกลับมาเติบโตค่อนข้างดีนะครับดูจากราคาหุ้นก็ค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นหุ้นหนึ่งในน้อยตัวนะครับปีหน้าที่กลับมาเติบโตได้ดีนะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องของฐานต่ำก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยก็มี backlog ที่รอโอนอยู่นะครับมองราคาหุ้นตอนนี้ P 7 เท่ายิวประมาณ 7% นะครับ P เฉลี่ย ของตัวเขาเองเนี่ยประมาณ 8 เท่านะครับเทียบกับปัจจุบัน 7 ก็ยังพอมี upside ให้เราเล่นนะครับก็แนะนำตัวนี้นะครับเป็น ทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 20.40 บาทนะครับมองว่าอาจจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่หยิบยกมาเล่นนะครับหลังจากที่ตัวนำ AP เนี่ยขึ้นไปเยอะแล้วแลนขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะวันนี้ก็ยังลุ้น อิงทางขึ้นอยู่นะคะหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาเรียกว่าสูงสุดในรอบ3สัปดาห์นะคะ ผ่านระดับประมาณ 1,860 ขึ้นมาแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยขึ้นไปเทสระดับ 1,875 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ เช้านี้เนี่ยกลับมาแกว่งตัวใกล้ระดับ 1,870 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ยังคงเป็นความคาดหวังเรื่องของ การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่ก็อยู่ในช่วงของการเจรจากันอยู่นะคะเรื่องวงเงิน 9.08 แสนล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำในทิศทางบวกได้ต่อนะคะจนกว่าจะมีความชัดเจนแล้วก็เคาะออกมานะคะในเรื่องของ ตัวเลขวงเงินนะคะแล้วก็รายละเอียดของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยการปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะอายุ 10 ปีแล้วก็ 30 ปีเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยที่เป็นแรงดึงดูดให้มีการเข้าซื้อทองคำนะคะในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะอายุ 10 ปีเนี่ย ลงไปที่ระดับ 0.908% นะคะขณะที่อายุ 30 ปีเนี่ยลงไปที่ระดับ 1.6% นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะหลังจากที่FDA สหรัฐนะคะมีการส่งสัญญาณไฟเขียวเรื่องของการอนุมัติ วัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์นะคะตรงนี้ก็อาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยที่ถ่วงการปรับขึ้นของราคาทองคำอยู่บ้างนะคะแต่เราก็ยังมองว่า แรงหนุนหลักในเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะคะขณะที่SPDR นะคะ ETF ทองคำรายใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็กลับมาถือครองทองคำทรงตัวที่ระดับ 1,179.78 ตันนะคะถ้า ไม่ได้มีการขายออกมาหนักๆมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็ดูน่าจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็น่าจับตาเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของตัวเลข CPI แล้วก็ตัว PPI นะคะของสหรัฐคาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวลดลงนะคะสำหรับตัวเลขที่จะออกมาดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะยิ่งสร้างความหวังนะคะในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าจะถูก เร่งให้ออกมาในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับตัวขึ้นได้ต่อนะคะเข้าใกล้เป้าหมายระดับ 1,900 เหรียญสหรัฐมากขึ้นนะคะ สำหรับ ตัวกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำสปอตในวันนี้นะคะเรามอง แนวต้านระดับ 1,875 1,885 นะคะแนวรับ 1,860 ถึง 1,850 นะคะส่วน GOZ20 ก็มีกรอบการเคลื่อนไหวเท่ากับในส่วนของสปอตนะคะเนื่องจากว่าใกล้จะหมดอายุสัญญาแล้วนะคะกลยุทธ์การลงทุนเรายังเน้นเก็งกำไรในฝั่งรองนะคะก็ trading long นะคะตัว GOZ20 ในกรอบ 1,860 นะคะถึง 1,885 นะคะ ส่วนเทรนเทรด ยังแนะนำให้ wait and see ไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่า ตลาดบ้านเราเนี่ย Gold Online Future จะปิดทำการนะคะ 2 วันก็อาจจะมีความผันผวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของประเด็นเรื่องของ Super Margin เนี่ยนักลงทุนเนี่ยจะต้องจับตาดูด้วยนะคะในเรื่องของการวางหลักประกันที่สูงขึ้นนะคะในช่วงที่ตลาดบ้านเราปิดทำการค่ะ ก็จบในส่วนของมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ